ผลบาปปรากฏนี่น่าคิด ถ้าว่าผลบาปมันปรากฏเนี่ย มันบ่ปรากฏแต่สภาพจิตใจอย่างเดียว มันบ่งบอกฮอดอัตภาพร่างกาย วิบากของกรรมเนี่ย มันสามารถที่ เฮ็ดให้คนเฮานี่แตกต่างกันได้ โดยที่บ่มีสิ่งใดที่ต้านทานมันได้เลยนะ วิบากกรรมเนี่ย แต่ว่าความจริงอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ ก็เกิดน้ำพ่อน้ำแม่ คู่เดียวกัน ก็แทนที่สิคือกันจังซี่นะ ก็บ่คือนะ ความจริงเฮาเอาแม่พิมพ์เนี่ยหล่อ หล่อปูนก็ดีหล่อเอียงก็ดีออกมาเนี่ย คันแม่พิมพ์มันยังปกติคือเก่าอยู่นี่ มันบ่บิดมันบ่เบี้ยวเนี่ย มันก็สิออกมาคือคือกัน ก็สิบ่ต่างเอียงกันมาซั่นเนาะหล่อออกมา อย่างเขาเจ้าเฮ็ดพระพุทธสันติสุขเฮาอย่างสิห้าร้อยองค์ ห้าร้อยองค์นี่เฮ็ดมาคือกัน ร้อยองค์ก็เฮ็ดคือกัน คือเขาเจ้าอัดรูปมาจังซี่ล่ะ ฟิล์มใบเดียวแผ่นเดียวกันก็ อัดออกมาก็คือกัน อันนี้ความจริงมันเป็นอย่างสั้น แต่ว่าคนเฮานี่แม่พิมพ์อันเดียวกัน แม่คนเดียวกัน คนหนึ่งเป็นหญิง คนหนึ่งเป็นชาย คนหนึ่งสูง คนหนึ่งต่ำ คนหนึ่งดำ คนหนึ่งขาว คนหนึ่งร่างกายสมบูรณ์ คนหนึ่งอาจจะร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ คนหนึ่งอาจสภาพจิตใจ เยือกเย็น แต่คนหนึ่งอาจจะมีสภาพจิตใจที่ เป็นทุกข์เดือดร้อน จังสั่นก็มี ความจริงแม่ผู้เดียวกันนี่ก็น่าสิคือกันแน่อยู่ บ่น่าสิแตกต่างกันหลาย แต่ว่าคนเฮาเนี่ยมัน บ่ได้ บ่ได้ว่าบ่ได้หมายความว่าเฮามันอยู่ในแบบพิมพ์ อันเดียวกัน บ่แม่นแม่เนี่ยเป็นผู้สร้าง ความจริงนะ แม่บ่ได้สร้างลูก พ่อก็บ่ได้สร้างลูก แต่ว่าปรารถนาอยากได้ลูกคือกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อก็ปรารถนาแม่ก็ปรารถนาอยากได้ลูก แต่ว่าพ่อนี่ก็เลือกบ่ได้ แม่ก็เลือกบ่ได้ คันพ่อแม่เฮาสร้างจริงนะสร้างเองอีหลีนั่น เพิ่นก็คือสิบ่สร้างเฮา ออกมาแล้วลำบากดอก เพราะว่าความหักของพ่อของแม่นี่ปรารถนาเป็นอย่างมาก คือความสุขภาพ สุขภาพกายสุขภาพจิตของลูกสมบูรณ์ พ่อแม่จะต้องสร้าง อยากให้ลูกนี่มีความเจริญทั้งร่างกายและจิตใจ อันนี้คือความปรารถนาของพ่อของแม่ คันเพิ่นสร้างเองอีหลีนั่นทั้งพ่อทั้งแม่นั่น เพิ่นก็สิเฮ็ดให้พวกเฮาทั้งหลายนี่เป็นผู้มีความงดงาม บ่มีหม่องติพุ้นล่ะ สมใจพ่อสมใจแม่ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพง ที่เพิ่นถนอมมา แต่ว่ามันบ่เป็นจังซั่นความจริง ถึงแม้ว่าเฮาทั้งเบิดนี่แหละอาศัยสัมภวธาตุของบิดามารดา สัมภวธาตุของบิดามารดานี่บวกกัน แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิญญาณ คือวิญญาณของ ผู้ที่จะมาเกิดนะ สามารถที่จะเกิดได้ คันสัมภวธาตุของพ่อของแม่บ่สมบูรณ์ บ่ก็บ่มีสิทธิ์สิเกิด คันพ่อผู้ใดสร้างบาปมาแม่ผู้ใดสร้างบาปมา ย้อนไปกินแต่ลูกเขาพบก่อนชาติก่อนเนี่ยฆ่าแต่ลูก นกลูกหนูลูกปูลูกปลาฆ่าแต่ลูกกบลูกเขียด ฆ่าสารพัดฆ่าลูกเขานั่น กินไข่เขาแหละยังบ่พอกินหอดแม่เขาก็มีหลังเถื่อ คันทำกรรมตัวนี้มาบาปกรรมตัวนี้มันให้ผล ก็สิให้เพศแต่พ่อแม่นั่นเป็นหมัน บ่สามารถที่ได้ลูกอีก นี่ชาดกอันนี้มีมากมายอยู่ใน พระไตรปิฎก พุทธเจ้าพระองค์ทรงยกมาเป็นตัวอย่าง ให้เนื้อความนี่กระจ่างชัดเจน แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่สามารถที่เฮ็ดจังซั่นได้ ลูกเกิดมาจังใด พ่อแม่ก็ต้อง ฮักต้องแพง บางเทื่อนี่พิการเนี่ยพ่อแม่ยิ่งสงสารหลายกว่าผู้อื่น พ่อแม่ก็ยิ่งสงสารหลายเพราะว่าซอยตัวเองบ่ได้บางเทื่อก็ดี พ่อแม่จะต้องเอาจิตเอาใจเป็นพิเศษย่านลูกน้อยเนื้อต่ำใจย่านลูก บ่สบายจิตสบายใจ อันนี้คือความฮักของพ่อของแม่